คอนเซปต์ผมกับพี่ที่ทำคือ รถนอนได้
อ่า
อ่ารถนอนได้แล้วก็ คือนอนได้อะไม่ต้องไม่ต้องหรูอะ แค่นี้ก็มันก็หรูเกินเกินที่ผมคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
คือ แค่นี้มันก็จะมันก็สะดวกสบายมากๆแล้วนะ
ใช่อะ ใช่ใช่อะ
ในการที่เราจะไปออกทริปแคมปิ้งอะนะ
ก่อนหน้านี้ก็คือคิดเนี่ยมีเตียงจริงๆมีเตียงก็นอนได้แล้ว อ่ามีไม้ ไม้นิดหน่อยก็พอละได้อารมณ์ นี่ทำไปทำมาสวยเลยพี่พี่คนที่ทำมาเก่ง
อ๋อเรียกว่า
เขาเขาเนี้ยบ
แค่นี้ก็ดีกว่าที่คิดเยอะแล้ว
ดีกว่าที่คิดเยอะแล้วครับจริงๆผมไม่คิดว่ามันจะดีออกมาดีขนาดนี้ด้วยซ้ำ
อ๋อ
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี
วันนี้พามาอัปเดต Toyota Hiace แอล เอช หนึ่งศูนย์เก้า นะครับที่เคยรีวิวไป โอ้โหสิบเอ็ดเดือนที่แล้วนะ จะเกือบปีแล้วนะเนี่ย
สิบเอ็ดแล้วเหรอพี่
สิบเอ็ดเดือนครับทักทายเจ้าของรถก่อน ไหนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้ข้อมูลตัวรถก่อนเผื่อใครยังไม่ได้ดูครั้งที่แล้วก็คือรหัส แอล เอช หนึ่งศูนย์เก้า
ใช่ครับ
นะครับรถรุ่นนี้เป็น Hiace ช่วงสั้น
ใช่ครับ
ช่วงสั้นขับสี่
ครับสี่ครับ
ประตูสไลด์ซ้ายขวาเครื่องเป็นเครื่องอะไรครับ
อ่าถ้าเดิมทีเจ้าของเก่าเขาเป็นเครื่อง สาม แอล ครับ ถ้าแบบเดิมๆเลยครับ
แล้วตอนนี้ อ่าเดิมเดิม
อ่าแต่ตอนนี้เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนเป็น สอง แอล สอง แอล Turbo
อ๋อ เป็น สอง แอล Turbo จากโรงงาน
ใช่ครับ
ตอนแรกผมงงอยู่ผมไปถ่ายมาคันหนึ่งเป็น เค แซด เอช หนึ่งศูนย์หก
อ่าครับ
เป็นช่วงสั้นขับสี่เหมือนกันของไนท์เนี่ย แอล เอช หนึ่งศูนย์เก้า เนี่ยมันมีประตูสไลด์สองข้าง
เหมือน แอล เอช มันจะเก่ากว่าครับ
K เค แซด เอช
ถ้า เค แซด เอช มันจะเป็นพวกเครื่อง เค แซด
อ่า
ครับ
อ๋อต่างกันที่เครื่องด้วย
ใช่ครับ
นะแต่เป็นช่วงสั้นขับสี่เหมือนกัน
แล้วเขาก็น่าจะมีสลูป
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ฮะ
Hiace นี่มันรุ่นย่อยเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
ตอนนั้นเสร็จแค่ตัวรถนะ
ใช่ครับเสร็จแค่
ช
body ภายนอก
ทำสีมาแล้วเก็บสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ตอนนั้นทำช่วงล่างยัง
ทำมาแล้วครับ
ช่วงล่างยกกี่นิ้วครับ
น่าจะประมาณสองนิ้วนะครับ อ่าล้อขอบสิบห้าครับยางสองหนึ่งห้าเจ็ดห้าสิบห้าครับ
คือภายนอกก็จะเป็นเหมือนที่เราเจอกันตอนนั้น
ใช่ครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย มี rack
ล้อยางชุดเดิม
อ่ามี rack กับกับไอ awning
อ๋อมี awning เพิ่มมา
ครับ
วันนี้ที่พามาดูก็คือ อยากจะมาดูภายในตอนนั้นที่ไนท์คุยไว้ก็คือแบบ ไม่อยากทำเป็นตู้เป็นอะไรเยอะ
ใช่ครับ
อยากได้โล่งๆเน้นแบบของที่
ก็ โล่งๆเน้นพื้นที่เน้นมีพื้นที่
เน้นแบบเป็นกล่องเป็นของวางแล้วยกลงจากรถหยิบใช้ได้ง่ายๆแล้วตอนนี้เป็นยังไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือ
ก็โล่งจริงๆนะ
ก็โล่งครับว่าผมเน้นโล่งครับ
แล้วทำไมใช้เวลานานขนาดนี้
เน้นโล่ง ก็ทำกันเองครับทำวันอาทิตย์วันเดียวครับ ประมาณสี่เดือน
ไม่ไม่ได้รีบค่อยๆทำไป
ไม่รีบครับก็เน้นไปทำไปกินดื่มกันไป
เน้นดื่ม อาจจะใช้เวลากับการดื่มเยอะหน่อย
เน้นเน้น ทำก่อนแล้วก็ค่อยดื่ม
<laughs> ตรงพื้นนี่เป็นช่องอะไร
ช่องอ๋อมันเป็นช่องเก็บมันเป็นช่องไม่ใช่เก็บมันเป็นตัวปิดไอ้นี่ครับ เขาเรียกอะไรอะไอตัวข้างหลังอะ ไว้ไว้เป็นโต๊ะ ไว้เป็นโต๊ะนั่งกินนั่งอะไรเงี้ยครับชิวๆเบาๆดริปกาแฟ
พื้นนี่เป็นอะไรครับ
เป็นกระเบื้องยางครับ
อ๋อ
กระเบื้องยางลายไม้
ตรงนี้ตีขึ้นใหม่
ใช่ครับมันเป็นแอร์มันมีแอร์แอร์ติดรถครับ
แต่หลังคา
ใช่แล้วก็เอาเนี้ยปิด มันจะได้เข้ากับหลังคา
ในนี้มีอะไรเนี่ย
มีแอร์ครับ แอร์แอร์สิบสองโวลต์ได้ครับ
เปิดได้ไหมครับ อ๋อแอร์สิบสองโวลต์ก็คือตัวนี้
ใช่ฮะ
มันเป็นแอร์เคลื่อนที่หรือเปล่า
อ่าใช่เออมันเป็นแอร์แบบพวก รถ รถแมคโครรถหัวลากครับที่เขาแบบเปิดนอนครับ
สิบสองโวลต์นี่ใช้ไฟจากไหน
ก็ใช้จากแบตลิเธียมครับอยู่ในนี้แบตอยู่ในนี้
อ๋อ กี่แอมป์
สองร้อยแปดสิบแอมป์ครับ
มันดูมินิมอลมากเลยนะฮะ
ครับ
น้อยชิ้นมาก
เหมือนเหมือนไอ้นี่ครับ เหมือนร้านราเมงอะ
เออใช่เดี๋ยว เดี๋ยวว่าความเป็นร้านราเมงมันจะเด่นชัดขึ้นตอนที่
ตอนคืน
กางม่านใช่ไหม
อ่าใช่อะ
กางม่านแล้วเปิดไฟ
ใช่อะหรือไม่ไม่
ไฟนี่เป็น warm light ใช่ไหม
warm อะแต่มันมองไม่เห็นตอนนี้
เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้กันถึงค่ำๆหน่อย
ได้ครับ
เพื่อที่จะดูไฟคันนี้
ใช่
<laughs>
ไม่ต้องกางก็เหมือนราเมงแล้วครับเนี่ยมันไอเนี่ย ทำมันเองเนี่ยนี่ก็ทำมันเองหมดเลยครับซื้อผ้าผ้าดิบผ้าแคนวาสดิบมาแล้วก็มาเย็บแล้วก็ซื้อไม้
กางให้ดูหน่อยได้ไหม กางให้ดูหน่อย
ได้ อ่าอันไหนอะดีอันนี้ก็ได้
กางข้างหลังด้วยก็ได้จะได้เห็นแบบชัดๆหน่อย ไม้นี่ก็ไม้แบบง่ายๆเลยนะ
ใช่อะ
ไม้แบบไม้กลึงธรรมดาเนี่ยนะ
อันนี้ก็ติดแม่เหล็กให้มันเวลาสมมติเราขับรถมันก็ ไม่ไม่กระพือ
อ๋อ นี่งาน handmade นะเนี่ย
ใช่ครับ
เย็บเองด้วยป่ะ
เย็บเองหมดเลยครับทำเองทุกอย่างไม่ได้ไม่ได้แบบ ใช้เครื่องอะไรมากมายแล้ว ปึ๊บ อืมนี่ครับ ก็ประมาณนี้ ก็ดึงเตียงนอน
นี่ เตียงสามพับ
ครับ
เป็นเตียงที่ซื้อสำเร็จมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ซื้ออีเกียมาครับ
ความกว้างมันพอดีตัวรถเลยนะ
พอดีเลยครับ
อ่าตัวเบาะกับตัวโครงนี่มาด้วยกัน
ใช่ครับตัวฟูกกับโครง มันเริ่มมาจากกลุ่มโม่งน้อยผมเห็นพวกโม่งน้อยก็ใส่กัน ก็เลยไปตามเขาแต่มันมาแก้ตรงนี้หน่อยเดียว
อ๋อ
เนี่ยครับไอ้ตัวล้อตัวเลื่อนเนี่ยครับผมสไลด์ให้มันเข้ามาหน่อยเพื่อมันจะได้ มันจะได้ไปรับกันพอดี
สไลด์นี่คือยังไงครับ
ก็คือ เปลี่ยนจุดยึดนะครับให้มันให้มันตรงกับข้างในเพราะข้างในอ่ะมันจะบีบ
อ๋อ
มันจะบีบกับซุ้มล้อพอดีครับทำให้ ไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
มันมันเวลามันไปอย่างเงี้ย เวลามันไป เวลาเวลามันเข้าไปเนี่ยครับมันจะไม่ตรงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยครับ เนี่ยเนี่ยนี่รูเดิมครับก็สไลด์เข้ามาให้มันให้มันตรงกับอันนี้แค่นี้ก็จบเลย
อ๋อ อ่าอ่า ครับครับ
เพราะตัวเนี้ยมันจะบีบกับตัวนี้นิดนึง
ต้องมีแปรงนิดนึงนิดเดียว
ครับนิดเดียวครับ ก็ถอดน็อตออกมาเจาะใหม่ก็ได้แล้วครับ
อันนี้ก็ถือว่าสะดวกมากแล้ว
ง่ายๆอ่ะ
เลื่อนง่ายด้วยนะดูมันเบาดีนะเบามือดี
ง่ายครับ ถ้า ไอไอลงอ่ะง่ายขึ้นก็ต้องรู้หลักนิดนึงยกตรงนี้ข้างข้างตรงกลางนิดนึงครับมันก็ง่ายละ
ก็จะไม่มีตู้เก็บของไม่มีลิ้นชักเล็กๆน้อยๆเลยคือ
ไม่มีครับ
เวลาออกทริปนี่คือยกกล่องมาเลยของใช้อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับยกกล่องอะไรพวกนี้ขึ้นเลยแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวก็เอาไอ้ตัว ตัวล็อกอะครับล็อก
อ่า
ทำอันนี้ผมมาทำอันนี้ไว้
โยงเชือกได้เลย
ใช่ครับ
นะครับอืม ก็เป็นพื้นที่กว้างๆอย่างนี้ก็ดีนะถ้า ตอนนี้ลูกยังเล็กอยู่เดี๋ยวพอลูกเริ่มคลานหรือว่าเริ่มเดินนี่ก็จะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะกว้างหน่อยเขานั่งเล่นได้
ครับ
ตอนนี้เป็น camper van พ่อลูกอ่อนอยู่
เบื่อเบื่ออยากทุกของก็ไอเตียงนี่มันก็ยกออกได้เลย
มันไม่ได้ยึดน็อตอะไรนะยึดไหม
ไม่ได้ยึดเลยเลยครับเนี่ยมันหนีบไอ้นี่ผมเอานี่รองไว้กันสีถลอก
อ๋อ
เนี่ยมันก็ยึดของมันเนี่ย
คือคือล็อกด้วยตำแหน่งของมันเองอะนะ
ใช่ครับ
คือยกออกได้ง่ายๆเลย
ยกออกได้เลย
เออดีนะ
ทุกมอไซค์ทุกอะไรได้หมดเลยนะครับมันก็เอาอะไรมาปูหน่อยก็จบแล้วข้างหน้าเหมือนเดิมเลยครับไม่มีอะไร
ไอตอนนั้นเราก็ดูไปแล้วนะแต่
ใช่ฮะ
เดี๋ยวคุยอีกทีหนึ่งคุยอีกทีหนึ่งมัน
อ่าได้
เบาะรุ่นนี้มันเป็นแบบนี้เลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับมันเขาน่าจะเปลี่ยนมาเป็นของพวก Super Custom ครับ
อ๋อ
มันมีชุดหลังอยู่ว่าจะขายอยู่เหมือนกัน
บอกขายได้เลยบอกขายเลย
ชุดหลัง ชุดหลังชุดหลังหมุนได้อะ
เออเป็นเบาะอะไรนะเบาะหุ่นยนต์
บอกหุ่นยนต์ครับเนี่ยมันก็สีเดียวกันนี้เลยครับเหมือนกันเลย
นี่ถอดมาจะปีแล้วนะขายดีกว่าไหม
นั่นเลยครับผมว่า วางอยู่ก็เน่า
<laughs> อ่าใครใครสนใจเบาะคันนี้ติดต่อได้เป็นเบาะหุ่นยนต์นะครับ
หมุนเข้าหากันได้
อ่า
เอนปุ๊บเป็นที่นอนได้แต่มันจะเป็นคลื่นคลื่นก็ตามเบาะครับมันจะติดพวกเนี่ยครับติดตรงเนี้ยง่ายเนี่ยปีกนกนะครับ
อ่า
มันเตี้ยเพราะว่ายางมันเล็ก เนี่ยมัน
คิดจะยกอีกไหม
ไม่ยกครับว่าขับมันได้ขับอย่างนี้สบายๆก็ไม่แน่อาจถ้ายกก็อาจจะเปลี่ยนยางเพิ่มไซส์อีกหน่อยนึงแล้วก็ยกอีกนิ้วนึงอะไรเงี้ยครับแต่คงไม่ไม่เยอะไปกว่านี้ละ
ครับ
มันจะเลยเถิด
ก็คือพอใจกับทรงทรงนี้แล้ว
ใช่ครับ
นะ
ว่ามันก็ดูแบบ เดิมๆคลาสสิกดีไม่ไม่แบบไม่เวอร์เกินอะไรเงี้ย
อืม มีออนนิ่งด้วยนี่ไว้นั่งเล่นข้างรถได้ เดี๋ยวกางให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ ได้ได้อะตอนนี้เลย
ต้องให้ให้ทีมงานช่วยไหมอ่ากางกาง
ทีมงานช่วยก็ได้ครับ
ดูเลย ไม่เดี๋ยวนานวันนี้เดี๋ยวจะกางกันไม่ไหว
เฮ้ยโอ้สบาย นี่ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลย
<laughs> นี่
ที่ซื้อมาน่ะ เดี๋ยวอนาคตผมอาจจะเปลี่ยนออนนิ่ง ให้มันกลางแบบ หมุนหมุนก็กลางแล้วอะไม่ต้องมานั่งอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ต้องมานั่งเออไม่ต้องมายืนปั่นแบบนี้นะ
ใช่ใช่ เฮ้ย ช่วยด้วย
<laughs>
มันก็ได้อะคนเดียวอะมันก็จะทุลักทุเลหน่อย
เออ
แบบของดีๆนะพี่ มันหมุนแมบแมบแมบมันออกมาเลย
อ่าใช่ใช่ คือแค่ไอ้รุ่นแบบนั้นก็สะดวกมากแล้วนะ ไม่ต้องถึงขนาดเป็นรุ่นที่แบบเป็นระบบไฟฟ้า
โอ้ไม่ต้องแค่นั้นก็สองหมื่นแล้วมั้ง
<laughs> อันนี้มันไซส์เท่าไหร่เนี่ยสองเมตรคูณสามเมตรหรือเปล่า
สองคูณสามครับ
ใช่ไหมเออ
ยังไงวะเนี่ย
โหแต่ถ้าลมแรงๆนี่ก็
แย่อยู่
อืม
ไม่ลมแรงๆก็ไปนั่งข้างข้างหลังรถก็ได้พี่จริงๆแล้วนะ
ไอ้โต๊ะเมื่อกี้นะ
ใช่
กางออกมาแล้วก็เอาเก้าอี้มาล้อม
ใช่ถ้าเราแบบกะนั่งชิวๆแป๊บเดียวเงี้ยไม่จำเป็นต้องกางขนาดนี้ก็ได้
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้สองคูณสามนะโอ้โหมันยื่นจากตัวรถเยอะเลยนะ
นั่งข้างหลังก็พอแล้ว ใช่ฮะ
ผมมันน่าจะรับลมดีนะเนี่ยหมายถึงว่าตัวออนนิ่งอะ ลมแรงๆนะ
ปิว
<laughs> น่าจะปลิวเลย โอเคครับเก็บเลยครับ ไม่ทำบันไดขึ้นไปนั่งหลังคาเหรอฮะ
ผมยังไม่รู้จะทำบันไดตรงไหนดีเนี่ย แหลกมันสั้นไงถ้าแบบแหลกมันถึงข้างหลังก็ บันไดหลังก็ก็จบแล้ว
แหลกตอนนี้น่าจะไม่ได้มีแบบวางของอะไรเยอะมั้งใช่ไหม ก็ติดไว้ก่อนหรือว่าก็มีวางของเหมือนกัน
มันมีแหลกมันมีอยู่แล้วไงพี่ก็เลยไม่ได้ไม่ได้อะไรมาก
อ๋อ ตรงนี้ก็มีแค่แอร์เลยใช่ไหม
แอร์กับแบต
ไอ้ตรงอ๋อนี่แบตแล้วฝั่งนู้นล่ะ
ในนี้มีแบต ฝั่งนู้นยังไม่มีอะไรเลยครับ
อ๋อแล้วก็ข้างบนนี้วางของหน่อย
ครับ
นะเพราะนี่ยึดติดเลยปะ
ส่วนมากจะวางขวด
<laughs> วางได้กี่ขวดวางได้กี่ขวด
ไม่ โอ้โหเพียบ <laughs> ยังไม่ได้ยึด
ตรงนี้น่าจะได้หกหกถึงแปดขวด
เดี๋ยวต้องทำไปนี่
นี่
เป็นช่องช่องได้ไม่ไม่ล้ม
แค่นี้สวยแล้วนะครับเรียบง่าย
อ่านี่ออกเลยนี่ของเครื่องมือ
ไม่ต้องอะไรเยอะ อ่ะ โอเคครับ
ครับผม
มาอัปเดตให้ดูกัน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตอนเปิดไฟดีกว่า
เดี๋ยว จะมีจะอ๋อใช่ใช่เดี๋ยวดูตอนเปิดไฟเดี๋ยวเรา
อ่าตอนคืน
นั่งรอเวลา
นั่งรอเวลา
นะนั่งนั่งรอเวลามุมนี้ก่อนเดี๋ยวจะมานั่งท้ายรถไหม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวกลางคืนไปนั่งนู่นก็ได้หรือจะนั่งเลยก็ได้หรือไม่งั้นก็เอาเอาท้ายเข้านี่ก็ได้
อ๋อได้ได้ อ๋อได้ได้ได้
เราเราต้องเราต้องสมมุติว่าเราลืมเอาโต๊ะมา มึงเอาโต๊ะเก็บดิ แล้วเราก็ใช้อันนู้นไง
เออเปลี่ยนมุมก็ได้นะเปลี่ยนมุมก็ดีเหมือนกันนะถอยเข้ามาอ่าได้ได้ได้
เออ ใช่ก็เดี๋ยวเอาท้ายมานี่จบเลย
เดี๋ยวขาเอ่อขาโต๊ะนี่จะแพงหน่อย
ใช่ครับ
อ่า
แพงนะยี่ห้อเนี้ย
อ่าแมนแมนฟอโต้
<laughs> ทำเป็นเล่นนะ
ไอไอตัวโต๊ะนี้ไม่เท่าไหร่นะแต่ขานี่จะแพงหน่อย
ขานี่หมื่นกว่าบาท
<laughs> ถ้าจะถ่ายรูปนี่ทำไงเนี่ยต้องพับโต๊ะเก็บก่อนนะเอาไปใช้งานก่อน
<laughs> นายว่าจะซื้อว่าจะซื้อเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งถูกๆพอ อันนี้ไปใช้งาน มีปะ โอเค
โอ้ยนี่ดีมากเลยนะดูมุมนี้ดีมาก นั่งเล่นชิวๆเลยนะเนี่ยนะ
ครับ อ๋อนี่มันเอียงเพราะนี่ขามันไม่เท่ากันแต่เราใช้ขาตั้งกล้องเนี่ยมันก็ดีอย่างมัน
นี่มีระดับน้ำด้วย
มัน อ่ามันมันปรับได้หมด
นี่
มันมันปรับเซตไอ้นี่ได้หมด
คือทุกอย่างนี่ง่ายหมดเลยดูแบบง่ายๆสบายๆนะแต่
ใช่อะใช้ของ
จะมายากตรงไอ้ขาโต๊ะเนี่ย <laughs> พอหลังถ่ายนี่เริ่มชิลแล้วเนี่ยบรรยากาศเริ่มลำโพงเริ่มมา
ชิวเลย ไม่ได้
<laughs> โอ้โหนี่มันดีมากเลยเนี่ยถ้ากินแล้วกึ่มๆนี่ขึ้นนอนได้เลยนะ
ใช่ครับก็ปีนขึ้นรถได้เลย
เออ
แบบวิวเช้านั่งดริฟกาแฟ
แต่ไม่ดีหรอกนั่งกินตรงเนี้ย นอนไม่ได้ เพราะมันนั่งกินกันอยู่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปนอนตรงนี้ยังไง
<laughs>
<laughs> ไม่เราก็กินท่านี้เลยเนี่ยเราก็นอนกินได้เลยเนี่ย
เออ
แล้วนั่งคุยกับเพื่อน <laughs> อันนี้ผมเคลือบแลกเกอร์แล้วนะ แต่เป็นแลกเกอร์ด้าน กึ่งเงา
นี่ ดูดูโต๊ะก็รู้แล้วเนี่ยไม่มันไม่ใช่โต๊ะครอบครัวนะอันเนี้ยคือวางกับข้าวเนี่ยวางมาได้ไม่กี่จานละ แต่แต่ว่าเราวางขวดเนี่ยวางแก้วเนี่ย ไม่เน้นพื้นที่นะแล้วล้อมวงกันห่างๆ
น้องมันมีของแบบเขาเรียก
นี่นี่คนทำนี่พี่คนทำพี่พี่ชื่ออะไรนะพี่อะไร
สวัสดีครับ ชื่อเบิร์ดครับ
อ่าพี่เบิร์ดนะคนทำคนนี้นะฮะอยู่อ่าอ่าไม้ติดไม้หน่อยติดไม้หน่อย
อ่าคุยเลยคุยเลยอุ้ยขายงานหน่อย
อ่า
ขายงานด้วย
แต่แต่แต่ไม่ทำนะ
คันนี้เป็นไม้สนอะไรครับ
ไม้สนรัสเซียสนรัสเซีย
สนรัสเซียมันมีสนรัสเซียกับสนอะไรบ้างครับ
สนซีด้าสนรัสเซียแล้วก็มีสนนอกที่ไม่ได้ระบุ อีกแต่ว่า ไปดูลายมาพอสมควรก็สนรัสเซียก็ก็ก็ชอบสุดแหละ
อันนี้มันเป็นไม้ใหม่ใช่ไหม
ไม้ใหม่ครับไม้ใหม่ไม้ใหม่ packing มาอย่างดี
ซื้อจากไหนครับ
ซื้อจาก Global House
เอกไม้มันเขาเรียกอะไรหน้ากว้างเท่าไหร่ครับ
อ่า หน้ามันประมาณ แปดเซน แปดเซนนิดๆแล้วก็ยาว ยาวประมาณสองเมตรหน่อยๆคร่าวๆประมาณนั้นจะเป็นไซส์มาตรฐานครับถ้าถ้าเป็น
อ๋อ อันนี้จะใช้เป็นไม้ ไม้ขนาดเดียวกันหมดเลยแล้วมาตัดตามพื้นที่
ใช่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 แล้วมาตัดเข้ารูปเชฟเอาอืม
เขาขายเป็นมัด
ขายเป็นมัดมัดละห้าแผ่น
อ๋อ คันนี้ใช้ไปกี่มัดครับแบบนี้
ประมาณสิบสองมัดสิบสองมัดหรือหนึ่งแผ่นผมพลิกของแล้ว
สิบสองมัดนะ มัดละกี่แผ่นนะ
มัดละห้า
มัดละห้าใช้ประมาณสิบสองมัดสิบสองมัดนี่แหละสิบสองมัดกับอีกหนึ่งแผ่น เนี่ยโอ้โหถ้าใครใช้
ประมาณนั้น
Hiace นะครับอยากทำเนี่ย ดูนี่ได้เลยเนี่ยดูคันนี้ได้เลย ก็คือถ้าทำหลังคากับบุแผงข้างเนี่ยนะมีโต๊ะนิดหน่อยนะครับด้านท้าย มีเคาน์เตอร์ข้างหน้าหน่อยเนี่ยสิบสองมัดอยู่เลย
สิบสองมัดอยู่
ประมาณนี้นะประมาณ
อยู่แต่ pattern นี้นะ
อ่าครับ
ถ้าถ้ามากถ้ามากกว่านี้ก็ต้องคำนวณกันใหม่ต้องคำนวณกันเพิ่มเติม
แต่ว่า pattern นี้มันเป็น pattern standard นะก็คือส่วนของหลังคากับ
ใช่ ใช่ครับ
แผงข้างกับอ่าตู้ข้างหน้าแต่คือรูปแบบรูปแบบตู้หรือว่าตัวโต๊ะเนี่ย
แผงข้าง
แล้วแต่ก็อาจจะใช้เยอะหรือน้อยกว่านี้
อ่าแล้วแต่ใช่ก็บวกลบเอา
นี่ทำให้เฉพาะกิจหรือว่ารับทำด้วยครับ
อันนี้ รับไหมถ้าว่างก็คงรับ
เอาเป็นว่าถ้าใครไม่รีบเพราะว่าพี่เขามีงานประจำด้วยนะครับก็ติดต่อได้อยู่แถวมหาชัยนี่แหละนะสมุทรสาคร
ใช่ครับ ได้ อยู่มหาชัย